อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุทิวสังเยพรามนาเวทกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปทเวปภาสังกยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพรามนาเวทกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังกัตวาโมโรวาสมกาปยิติ